จ้อเปิดกว้างไปอีก จ้อ ค่ะ เอาละค่ะเรียนเชิญนะคะขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็ธงอยู่แถวหน้านะคะแล้วก็เรียงสองสามแถวนะคะโค้งซ้ายโค้งขวาค่ะสวัสดีคุณหยุยค่ะเดี๋ยวจัดกระบวนกันก่อนนะคะเรามีคณะครุศาสตร์จุฬานะคะบางส่วนนะคะอยู่ที่กับเราวันนี้และบางส่วนจะด้านล่างขอเสียงปรบมือครุศาสตร์จุฬานะคะโอ้โห นักศึกษารุ่นใหม่ ครูบาอาจารย์คณะครูบาอาจารย์ศิษย์เก่านะคะและมวล นิสิตนักศึกษานะคะขอบพระคุณมากค่ะเอาละค่ะขอเชิญขอเรียนเชิญครูหยุยนะคะครูบรรลบตังคณานุรักษ์ที่จะอ่านแถลงการเจตนารมณ์ของครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์ค่ะ ไมค์ขอไมค์หน่อยไมค์คู่ไมค์คู่
เร็วๆขอเสียงหน่อยพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้พวกเรา ชาวคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาร่วมกับพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ พวกเราหลายส่วนเนี่ยได้ปะปนอยู่กับพ่อแม่พี่น้องมาโดยตลอดนะครับบางส่วนทำอยู่แถวซุ้มจุฬาประชาคมฝั่งโน้นครับ บางส่วนช่วยงานโรงครัวอยู่ด้านหลังครับ บางส่วนช่วยกลุ่มกองทัพธรรมอยู่แถวสะพานมัฆวานครับ บางส่วนอยู่แถวสีลม ลาดประสงค์ ลาดพร้าว วันนี้เราเป่านกหวีดมารวมตัวกันปิกนิกที่นี่ครับพี่น้อง ในโอกาสต่อไปนี้ครับ ผมจะขอเรียนเชิญผู้แทนของคณะครุศาสตร์อ่านบทกวีแล้วก็อ่านแถลงการสั้นๆ สำหรับ เกียรติภูมิของชาวครุศาสตร์จุฬาครับขอเรียนเชิญฟังบทกวีเบื้องต้นครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ครุศาสตร์จุฬากล้าประกาศ เพลิงชมพูล้วนรักชาติองอาจยิ่ง มาวันนี้เพื่อตอกย้ำความเป็นจริง ไม่อยู่นิ่งเป็นไทยเฉยเปิดเผยตัว เพราะจุฬาแหล่งเชิดชูคุณธรรม ความถูกต้องต้องก้าวล้ำทุกความชั่ว ปฏิรูปการศึกษาพ้นหมองมัว สร้างคนดีเป็นเกราะรั้วเหล่าคนพาล กาลีเมืองเคืองแค้นเที่ยวเข็นฆ่า กาลีเมืองเคืองแค้นเที่ยวเข็นฆ่า สร้างคนดี เอ่อขออภัยค่ะมืดบอดบ้าสุมไฟเผาร้าวความฉาน จึงแดงเดือดเลือดสาดประจนประจาน ประหัตประหารคนไทยไร้ปราณี ทุจริตคอร์รัปชันมันด้านหน้า พูดภาษาโกงกินด้วยลิ้นผี พูดภาษาโกงกินด้วยลิ้นผี มือถือสากปากถือศีลแดกกินฟรี พร่ำความดีฉากหน้าหลังมันนั่งโกย ปฏิรูปกันเสียทีดีกว่าไหม ให้ห่างไกล ภัยซอมบี้ที่หิวโหย ใจเข้มแข็งแกร่งกล้าไม่ราโรย ใช่อ่านโพยจนตับแลบแสบหูเอ่ย ขอบคุณค่ะ
แถลงการ กลุ่มครุศาสตร์จุฬาประชาคม จากการบริหารประเทศของรัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตรในเวลาที่ผ่านมา ได้นำไปสู่ความเสียหายอย่างกว้างขวาง เพราะเป็นรัฐบาลที่ ขาดหลักธรรมาภิบาล ขาดหลักคุณธรรมจริยธรรม เกิดการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมาก มีการลักออกกฎหมายช่วยผู้เป็นอาชญากรของแผ่นดิน กระทำการละเมิดรัฐธรรมนูญด้วยการไม่ยอมรับฟังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้ใส่ใจแก้ปัญหาความทุกข์ยากของชาวนาอย่างเต็มที่ อีกทั้ง ยังละเลยการส่งเสริมและ สนับสนุนการปฏิรูปการศึกษาและประเทศอย่างจริงจัง ด้วยเหตุผลดังกล่าว พวกเรา กลุ่มครุศาสตร์จุฬาประชาคม ขอเรียกร้องให้ หนึ่ง รัฐบาลต้องลาออกจากการบริหารประเทศโดยทันที เพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ผ่านมา สอง ขอให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันเร่งรัดฟื้นฟูให้คุณธรรมกลับคืนมาโดยเร็ว โดยเฉพาะ คุณธรรมในด้านของความซื่อสัตย์สุจริต และความรับผิดชอบต่อสังคม สาม ให้ส่งเสริมการศึกษา วิจัยด้านการศึกษาอย่างกว้างขวาง และจัดให้มีการสานเสวนา โดยการมีส่วนร่วมของประชาชนและทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปการศึกษาที่ยังประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพสังคมและประเทศชาติ ทั้งนี้ กลุ่มครุศาสตร์จุฬาประชาคม ขอให้คำมั่นว่า พวกเราจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปการศึกษา และร่วมเป็นพลังขับเคลื่อนการขับไล่รัฐบาลนี้ร่วมกับมวลมหาประชาชนตลอดไป
เรามีแถลงการภาษาไทยไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นแถลงการเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้ประชาคมโลกได้รู้ความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา The statement of intention in the name of Kuru Chula community. We want to condemn the government under Yingluck's administration by saying that the government has no good governance at all in administrating the country. The government has no morality, no, and proposed the amnesty decree in order to give up the penalty to the criminals who have corrupted Thailand so that they are faultless and become innocent. The government has no good governance, and uh, we want to condemn the government without any good and decent politicians who did not receive the verdict of Constitutional Court, and the government which has turned their deaf ears to help the Thai citizens in current difficulties and crises. We want to condemn the government which is corrupt and untrustworthy in the rice scheme, which has never met the Thai farmers' demand as promised. We want to condemn the government which did not fully support and develop the education of Thailand seriously.
Consequently, the Kru Chula community, which is composed of the faculty members, alumni, current students of education, Chulalongkorn University, want to express our intention and propose our demands as follows. The caretaker government under Yingluck's administration must resign in the spur of the moment. We demand the educational reform and the country's reform be conducted in parallel. Moral ethics and honesty must be taught to our kids and youth in the equivalent manner as knowledge. We also, the Kru Chula community, will be the major pillar in educational reform network between educational establishments, private and public organizations, and the civil community, all of which will bring about the authentic educational reform of Thailand. Last but not least, the Kru Chula community are joining hands in hands here today to make our commitment and determination to be the one who reforms education of Thailand.
พี่น้องครับก่อนที่พวกเราครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเคลื่อนตัวลงไปด้านล่างเวทีเพื่อกระจัดกระจายตัวไปทำงานร่วมกับพี่น้องในส่วนต่างๆผมขออนุญาตสรุปสั้นๆสองสามเรื่องที่ทำให้พวกเราที่เป็นชาวครุศาสตร์ซึ่งมีวิชาชีพเป็นครูต้องลุกขึ้นมาในวันนี้นะครับประการที่หนึ่งเราทนไม่ได้ที่รัฐบาลนี้ก่อให้เกิดการโกงกินทั่วไปหมดเลยครับการโกงกินนั้นมันทำให้คนเป็นครูเนี่ยไม่รู้จะสอนลูกศิษย์เราได้อย่างไรแล้วข้อที่สองครับพี่น้องครับในขณะที่มีคนกระทำความผิดในบ้านเมืองมากมายทั้งเผาบ้านเผาเมืองทั้งหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมันกลับออกกฎหมายจะคืนความผิดให้กับนักโทษอาชญากรเหล่านั้นพวกเราที่เป็นครูจะไปบอกกับเด็กได้อย่างไรว่าทำผิดแล้วต้องรับผิดเพราะไม่งั้นเด็กจะสวนมาว่าก็ทำผิดออกกฎหมายล้างผิดสิประการสุดท้ายพี่น้องครับที่เป็นที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ชาวครุศาสตร์และชาวจุฬาทั้งหมดทนไม่ได้เลยพี่น้องอาจจะยังไม่ทราบว่าขณะนี้ในหลักสูตรของการเรียนการสอนในประเทศไทยได้มีการถอดบทเรียนการสอนว่าด้วยการจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ออกไปแล้ว และได้ถอดบทเรียนว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียงออกไปด้วยครับ พี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้เองที่เขาจึงปล่อยปละละเลยคนหมิ่นพระบรมเดชานุภาพให้ลอยตัวอยู่ในสังคมไทยเรายอมได้หรือเปล่าพี่น้อง ถ้าไม่ยอมก็ไล่มันออกไป ออกไป ออกไป ครับ พี่น้องครับพวกเราชาวครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างกับมวลมหาชนตลอดไปสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอบพระคุณตัวแทนทั้งสามท่านด้วยนะคะขอเรียนเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วก็เดี๋ยวลำดับถัดไปก็จะเป็นการแสดงพลังของมวลมหาประชาชนจากรัฐศาสตร์จุฬาค่ะก่อนนี้ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนถัดมานะคะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นสามสิบ ได้นำเอาข้าวเหนียวไก่ทอดจัดมาจำนวนมากมายทีเดียวละค่ะซึ่งเอามาไว้ที่กองอำนวยการคุณถนอมอ่อนเกตพลยืนรออยู่ตรงจุดนั้นเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดซึ่งชาววารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นที่สามสิบนั้นตั้งใจทำมาเพื่อมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มาเมื่อวานนี้แล้วปักหลักพักค้างอยู่ในเวลานี้ถ้าท่านได้ยินเสียงจากลำโพงไม่ว่าตัวใดก็ตามทีนะคะถ้ารู้ตัวเองว่าเป็นพี่น้องชาวนาเกษตรกรชาวนาที่มาประท้วงรัฐบาลเรื่องจำนำข้าวเดี๋ยวส่งตัวแทนลุกขึ้นมารับข้าวเหนียวไก่ทอดจากพี่น้องวารสารธรรมศาสตร์รุ่นสามสิบและมีพี่ถนอมยืนรออยู่ตรงนั้นนะคะที่กองอำนวยการของเรานะคะพี่น้องชาวนาแม้ขอบพระคุณมากลำดับถัดไปค่ะตามมาติดๆน้ำใจ